ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกันอีกวันหนึ่งเนาะ ช่วงหยุดสุดสัปดาห์วันจักรี ก็ถือโอกาสมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันเล่าในเรื่องที่อาจจะมีคนให้ความสนใจนะครับ ก็พยายามกลั่นเอาจาก สิ่งที่ได้เคยมีประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็เรียนรู้จากคนที่มอบความไว้วางใจให้โอกาสในการไป ทั้งได้ทำภารกิจงานที่รัก แล้วก็ได้ มีการรับใช้ด้วยครับ วันนี้มาพูดถึง เรื่องของ การที่หลายๆคนแล้วก็หลายๆทีมหลายๆองค์กรเนี่ยพยายามที่จะ สร้างรายได้เนาะแล้วก็ สร้างการร่วมมือสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็มีผู้รับบริการหรือลูกค้าให้ความไว้วางใจ แล้วก็ ได้ ซื้อหาหรือใช้บริการอย่างต่อเนื่องครับ ก็ได้ แง่มุมของการ ทั้งในเรื่องของการ ทำงานแล้วก็การพัฒนาตนเองด้วย แล้วในส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากเคยเป็น วิทยากรและที่ปรึกษาทางด้านการพัฒนาการจัดการองค์กร ที่หน่วยงานเดิมที่เคยทำงานมาร่วมเป็น10ปีเลยคือสถาบันเพื่อผลผลิตแห่งชาติ ซึ่งแน่นอนว่ามี การพัฒนา โดยนำเอา เรื่องของเกณฑ์ การบริหาร องค์กร เพื่อ ผลลัพธ์ที่เป็นเลิศเนี่ยหรือใช้คำว่า Performance Excellence Criteria เนี่ยครับ มาเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็มี องค์กรหลายองค์กรนะหลายประเภทขององค์กรในประเทศไทยให้ความสนใจในการ ส่งตัวเองเข้ารับการประเมินองค์กรเพื่อที่จะดูว่า องค์กรของ เรามีระดับของการพัฒนาที่ ใช้คำว่ามีผลลัพธ์การดำเนินงานที่เป็นเลิศ แล้วหรือยังนะ ก็ดำเนินการมาหลายสิบปีมากครับ ตัวผมได้มีโอกาสไปเป็นทีม ในส่วนของ Consult ที่เป็นในส่วนที่เรียกว่า Management Development Consultant คือ วิทยากรและที่ปรึกษาด้านพัฒนาการจัดการองค์กร ก็ได้มีส่วน ร่วมในการเข้าไปพัฒนาองค์กร โดยใช้Performance Excellence Criteria นี้ในหลายสิบองค์กรเลยทีเดียวครับ พอ มา ทำงานในส่วนที่เป็นภารกิจส่วนตัวนะหลังจากที่ได้ ออกมาทำในเรื่องของการศึกษาระดับสูงสุดคือปริญญาเอกเนี่ยก็ได้ใช้แนวทางของการพัฒนาการจัดการองค์กรนั่นแหละเอาไปเป็นแนวทางในการทำวิจัยวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกทำเน้นไปในบริบทของภาคบริการ นะครับก็ได้ เป็นสรุปเป็น แนวทางของการจัดการองค์กรภาคบริการที่เป็นเลิศนะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะไป สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะครับดูได้เป็นวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกครับที่มีการ เอาไว้ใน portal ในระบบดิจิทัลของงานวิจัยอยู่แล้วครับวันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของการนำเอา Performance Excellence Criteria เหมือนกันเอามา ปรับหรือประยุกต์นะครับ กับ กฎทองของนโปเลียนฮิลนะครับซึ่งนโปเลียนฮิลนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักพัฒนาศักยภาพก็จะรู้ว่าเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ค่อนข้างเยอะนะเขาได้ทำการศึกษาวิจัยจาก ประสบการณ์ตรงของผู้คนนะครับที่มีความมั่งคั่ง ใน ช่วงตั้งแต่ปี 19 กว่าๆเนี่ย แล้วก็ถึงตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยคือ 1970 ตอนนั้นผมเพิ่งเกิดด้วยซ้ำไปนะก็งานวิจัยเขาสรุปมาเป็นหนังสือขายดีหลายร้อยหลายล้านเล่มอ่ะ แล้วก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ยังกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ครับก็ผมก็ได้ศึกษานะด้วยตัวเองแล้วก็ใช้ กฎทองของฮิลเนี่ยใน การทำงานแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการให้บริการกับ ตัวลูกค้าตั้งแต่ในระดับของบุคคลทีมและองค์กรเนาะทีนี้ก็มาดูว่าจริงๆแล้ว มันสามารถที่จะ grouping หรือว่าแนวคิดให้ จาก ทั้งโดยหลักการเองนะครับโดยตัวเกณฑ์ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็คือเกณฑ์ ที่เรียกว่า Performance Excellence Criteria กับเรื่องของ นโปเลียนฮิล Golden Rules เนี่ยหรือว่ากฎทองของฮิลเนี่ยด้วยก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ให้มีความง่ายต่อการนำไปใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็มีอะไรบ้างที่ตกผลึกมานะก็ทำให้ได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเอาเรื่องนี้ไปต่อยอดนะไป ลองใช้ในชีวิตประจำวันนะก็ ใน Performance Excellence Criteria เนี่ย เขาจะมีหมวดหมู่ของการแบ่งกลุ่มของ องค์กรที่เป็นเลิศนะครับซึ่งมาจากการวิจัยของทางประเทศสหรัฐอเมริกาตอนช่วงที่มีสงครามโลกแล้วก็หลังจากสงครามโลกเนี่ยก็ สินค้าหรือบริการของต่างชาติ อย่างเช่นของทางเอเชียคือทางญี่ปุ่นเนี่ยตีตลาดของทางตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยได้มากมายเลย แล้วก็ ทำให้อเมริกาถึงกลับต้องมาคิดแล้วว่าเอ๊ะมันมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างเหรอที่ทำให้สินค้าและบริการของญี่ปุ่น ซึ่ง ช่วงก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้เป็นที่นิยมเลยของตลาดโลกอ่ะใน world market เนี่ยในตลาดโลกเนี่ยรับสินค้า made in USA มากกว่าด้วยซ้ำไปเนาะปรากฏว่าเขาก็พบว่าสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นต่างไปเนี่ยคือญี่ปุ่นใช้ ตัวการพัฒนาคุณภาพการจัดการนะเขาก็เลยได้ ทำการวิจัย กับองค์กรที่มีผลการดำเนินงานที่ดี แล้วก็เป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถที่จะจัด หมวดหมู่ของการพัฒนาองค์กรเพื่อมีผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศออกมาเป็น องค์ประกอบอยู่ทั้งหมด4องค์ประกอบหลักๆด้วยกันนะครับ มีองค์ประกอบในเรื่องของอะไรบ้างครับ แล้วก็จะเกี่ยวข้องยังไงกับตัว Napoleon Hill Golden Rule นะครับก็ ถ้าเป็น Performance Excellence Criteria เนี่ยก็อย่างแรกเลยคือใน ภาคของตัว บริบทหรือว่าใช้ว่า context ใช่ไหมครับภาษาอังกฤษคือบริบทขององค์กรคือองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยหรือกลุ่มแต่ละกลุ่มทีมแต่ละทีมเนี่ยจะมีบริบทที่ต่างกันออกไปฮะทีมบางทีมก็จะเป็นทีมเฉพาะกิจเป็น ad hoc ใช่ไหมฮะทีมบางทีเป็นทีมที่เป็น ทีมประเภทที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็ให้เป็นทีมที่เป็นจิ๋วแต่แจ๋ว เป็นเขาเรียกว่าเป็น spin off ทีมแบบเนี้ยที่ออกมา แยกออกมาจากหน่วยใหญ่ แล้วก็ grooming หรือพัฒนาตัวเขาเองเนี่ยจนมีความแข็งแรงมากขึ้นจนมีสินค้าบริการที่เป็นที่รู้จักเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าองค์กรก็เช่นเดียวกันนะองค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรไม่แสวงหากำไรบริบทจะต่างกันครับนี้เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องดูเหมือนรู้เขารู้เราใช่ไหมครับรู้บริบทรู้แวดล้อมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อม context จะมีบทบาทสำคัญมากเปลี่ยนแปลงรวดเร็วดิจิทัลเกิดขึ้น เรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวันดังนั้นแล้ว ถ้าเราไม่ มามัวแต่ดูภายในตัวเราเองอย่างเดียว คงไม่เพียงพอเนาะทีนี้เพื่อจะตอบรับกับตัวบทนี้แน่นอนว่าต้องมีกลุ่มก้อนหนึ่งเรียกว่าตัว driver นะครับตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับซึ่งจะมีองค์ประกอบของตัวขับเคลื่อนมีตัว driver อยู่หลายๆองค์ประกอบด้วยกันนะครับซึ่งใน Performance Excellence Criteria เองหรือว่าจะเป็นNapoleon Hill Golden Rule เองเนี่ยก็จะมี กลุ่มที่เป็นกลุ่มของ แง่มุมที่เป็นองค์ประกอบหรือกฎหรือ rule ที่ว่าด้วยเรื่องของการขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนตรงนี้มีผลต่อส่วนถัดมาครับองค์ประกอบส่วนหนึ่งคือ ตัว transformation ถ้าเป็น performance excellence criteria เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่า work core ก็คือเป็น กลุ่มก้อนของ ระบบหลักนะแต่ถ้าเป็นNapoleon Hill Golden Rule เนี่ยกฎทองของ Hill เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าตัวที่สร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับตัว transformation นะครับซึ่งก็จะมีหลายองค์ประกอบอีกเช่นกัน ทีนี้ใน2ส่วนนี้เนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับ คือส่วนของ Brain Center ก็จะเป็นตัวที่นำ สาระที่เป็น องค์ความรู้เป็นแง่มุมเป็น energy เป็นพลังงานนะครับเป็นกระแสของ ข้อมูลข่าวสารหรือว่าจะเป็นกระแสของความคิดเนี่ยนะครับหรือความรู้สึกก็ตามถ้าเป็นตัว Napoleon Hill Golden Rule ครับจาก Driver แล้วก็ Transformation เนี่ย มาส่งต่อ ซึ่งกันและกันเนาะการทำแบบนี้ก็เพื่อจะสร้างให้เกิดตัวผลลัพธ์ถูกไหมฮะแต่ก่อนที่จะเกิดผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการทำ ความ เขาเรียกว่าจัด เรียงระบบระเบียบ ของ การขับเคลื่อนหรือ driver กับการเปลี่ยนรูปหรือ transformation ไม่ใช่ว่า วางไว้อย่างแล้วก็ transform คือเปลี่ยนรูปไปเป็นอีกอย่างหนึ่งดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมที่เราเรียกว่า alignment for performance excellence นะครับก็จะเป็น กลไก ที่บูรณาการแล้วก็สร้าง ความสอดคล้องกันของทั้งตัว driver กับ transformation ด้วยแล้วขณะเดียวกันก็ใช้ข้อมูลจากตัว brain center เนี่ยเข้าไปประกอบในการจัด alignment หรือว่าความสอดคล้อง ของ วิธีการขับเคลื่อนกับการเปลี่ยนรูปนะครับ นี้ทำไปแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวของไม่ว่าจะเป็น ทีมองค์กรหรือแม้กระทั่งบุคคลนะครับเกิดผลลัพธ์ซึ่งต้องเป็นผลลัพธ์ที่มี continuous improvement ก็คือมีการยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องตรงนี้มันก็จะย้อนกลับไปดูในบริบทนะขณะเดียวกันก็ต้องย้อนกลับมาเป็นกระแสของความคิด กระแสของพลังงานกระแสของความรู้สึกกระแสของข้อมูลข่าวสารเพื่อจะส่งกลับมาอย่างตัว driver ตัวขับเคลื่อนแล้วก็ตัว transformation ผ่าน เรื่องของการจัดแนวถ่ายทอดกระบวนการที่ดีนะฮะคือ alignment for performance excellence นั่นเองนะครับนี่คือองค์ประกอบหรือกรอบทั้งหมดของตัว กระบวนการที่เราเรียกว่า alignment for performance excellence แล้วก็เป็น trademark นะครับ ทั้งหมดนี้จะมีการส่งต่อในรูปแบบของข้อมูลข่าวสารที่ ผู้ที่มีความสนใจในศาสตร์ทางเรื่องของการทำให้เรามี การจัดการที่ดีไม่ว่าจะเป็นระดับของบุคคล individual ทีมหรือว่าตัวองค์กรนะสำหรับ การดำเนินผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศนะครับผ่าน ตัวแบรนด์ที่ผมใช้ชื่อว่า Life Alignment by Dr. Wasit PrombutrlHon นะครับ เป็นสื่อที่เป็น The Must Read นะ เป็นยังไงเราลองดูนะครับ ก็จะเป็นสื่อเป็นหนังสือ อีบุ๊กนะครับ ซึ่ง ผมก็มีทำหลายเล่มมากในช่วง ปีนี้นะครับ เป็น OKR เป็น Personal OKR หรือว่า OKR ส่วนบุคคลเนาะ ก็จะชื่อว่า Achieve Individual Team and Organizational Alignment for Performance Excellence Apply based on Napoleon Hill Golden Rule นะครับ ก็โดย ดร.Wasit PrombutrlHon แล้วก็ดร.ศรินาแก้วศรีเครือนะครับ ชื่อภาษาไทยใช้ชื่อว่ากายวิภาคความสอดคล้องของความเป็นเลิศนะครับ การจากประสบการณ์การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทีม และก็การพัฒนาการจัดการองค์กรมากกว่า 20 ปีครับ ทั้งหมดนี้ก็จะมีการถ่ายทอดออกมา เป็นข้อมูลส่งต่อมายังผู้ที่สนใจนะครับ ก็ไว้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่ามีแง่มุมที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็ลองเอาไป ต่อยอดดูครับว่าเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะรู้ถึงกลไกนะครับที่เป็นกายวิภาคของเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานชิ้นนี้นะครับ Achieve Individual Team and Organizational Alignment for Performance Excellence นะครับ Apply based on Napoleon Hill Golden Rule นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ได้ไอเดียพอสมควรไม่มากก็น้อยสำหรับ คนที่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับคนที่ท่านรู้จัก หรือว่าคนที่ท่านคิดว่าเขาน่าจะเอาไปคิดต่อยอดอะไรได้เนี่ยก็อย่าลืมครับแบ่งปันเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปยังบุคคลที่ท่านรู้จักด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วไว้พบกันใน ตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ